สวัสดีครับพบกับอาจารย์ต้องน้ำมนต์เวทเจ้าของเพจอาจารย์ต้องน้ำมนต์เวทแล้วก็เจ้าของ Channel YouTube อาจารย์ต้องน้ำมนต์เวทใครที่ติดตามผ่านเพจ Facebook อย่าลืมกดแชร์เพจนี้วิดีโอคลิปนี้ใครที่ติดตามใน YouTube ก็อย่าลืมกด Subscribe หรือว่ากดติดตามวิดีโอคลิปนี้ด้วยนะครับผมใครที่เข้ามาแล้วยินดีต้อนรับนะครับ วันนี้อาจารย์ต้องมนต์เวทนะครับผมมาเล่านิทานก่อนนอนสะท้อนชีวิตเป็น EP ที่ 2 แล้วนะครับที่ได้มาเจอกัน วันนี้อาจารย์จะนำเรื่องของ ลาตัวหนึ่งกับม้าทหารตัวหนึ่งให้พวกเราได้ฟังก่อนนอนนะครับจะได้หลับปุ๋ยภายใต้เสียงของอาจารย์นะครับ เรื่องลากับม้าทหารนะครับ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเจ้าลาตัวหนึ่งที่โทรมมากเลยนะครับไม่ได้มียศไม่ได้มีอะไร เป็นราตัวที่แก่ๆงั่งๆแล้วนะครับ มันก็เดินทางเข้าไปในเมืองแห่งหนึ่ง เมืองนั้นยิ่งใหญ่มากเลยเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยผู้คนแล้วก็เต็มไปด้วยร้านค้า แต่ในเมืองนั้นก็มีพระราชวังที่งดงามแล้วก็สูงส่งควรค่าแก่การนั่งชม มันก็นั่งชมพระราชวังนั้นด้วยใจจดใจจ่อ ทันใดนั้นมันก็เห็นม้าทหาร ที่เดินออกมาจากพระราชวังไอ้เจ้าม้าเนี่ยมันเต็มไปด้วยเครื่องยศนะครับแต่งองค์ยศที่แบบว่ายิ่งใหญ่มากนะครับสำหรับทหารเป็นอัศวินที่ต้องนั่งออกมา มันก็ตวาดไอ้เจ้ารานะหลีกไปไอ้ราอย่ามานั่งขวางทางข้า พูดด้วยเจ้ายศเจ้าอย่าง ขนาดสัตว์มันยังมีการแบ่งชนชั้นกันนะครับ ไอ้ม้าตัวนี้ก็ตวาดนะครับดูถูกเจ้าราสารพัด ไอ้เจ้าราก็ได้แต่โกรธในใจแต่ก็ต้องยอมรับสภาพที่เป็นจริงของมันว่ามันเป็นแค่ราซอมซ่อเป็นแค่ราโง่และเป็นแค่ราที่ไม่มียศใดๆ แต่วันหนึ่ง ไอ้เจ้าม้าทหารตัวนี้ที่เคยดูถูกลา ไปออกรบในสนาม เมื่อมันไปถึงสนามรบ มันโดนปืนของทหารอีกฝั่งยิงเข้าจนพิการ และไม่สามารถออกรบได้ มันมีเพียงยศที่ติดตัว และกลายเป็นม้าที่จะต้องใช้กำลังเพื่อขนย้ายอาวุธยุทโธปกรณ์หรือเป็นม้าที่อยู่ในไร่ นี่แหละนะครับคือจุดจบของม้าทหารที่มีเจ้ายศเจ้าอย่าง เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า แม้นว่าจะมียศศักดิ์เพียงใดแต่อย่าดูถูกคนอื่นเพราะในวันที่ตัวเองล้มคนที่มียศศักดิ์แล้วดูถูกคนอื่นย่อมกลายเป็นคนแก่ที่โดดเดี่ยวและกลายเป็นคนที่ไม่มีคนเห็นค่า ธรรมะสวัสดีก่อนนอนฝันดีนะครับหวังว่าเรื่องนี้จะเป็นคติเตือนใจกับทุกคน